ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ แต่การเงินค่อนข้างดีนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ เงินเข้าตลอดนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเก็บเงินนะคะ ระวังในเรื่องสุขภาพนะคะ สายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ใครที่รอข่าวดีมีโอกาสจะได้รับข่าวดี ใครที่คุณคอยนะคะ คนรักใครคอยคนรักคนรักจะติดต่อมานะคะ ช่วงนี้ถ้าจะลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะ ลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตาม อย่าเพิ่งลงทุนหมดนะคะ พยายามลงทุนนะคะ ก่อนนิดหน่อยนะคะ เป็นดูรายละเอียดก่อนให้ชัดเจนนะคะ ค่อยลงทุนคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดีมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ในช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ การเงินเข้าตลอดเลยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณ 2 ตัวท้ายนะคะ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง ให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 1432 นะคะ ให้โชค ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ